กลับมาช่วงนี้ช่วงที่ 2 ไปดูของแพงอย่างที่พี่บ๊อบเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นรายการแต่ว่า
ค่ะ อืม
ของแพงสินค้าแพงยังไม่เท่าไหร่นะ ยังอดทนกันได้แต่ว่าปัญหาดอกเบี้ยแพงนี่โอ้โห หนักหนาฮะล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบุกไปจับกลุ่มแก๊งเงินกู้แล้วจับกลุ่มไม่ใช่ว่าจับกลุ่มธรรมดานะฮะไปจับกลุ่มแบบคาหนังคาเขาเลยเพราะว่าไปจับได้ถึงที่บ้านลูกหนี้เลยครับ ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอสันทรายนะครับพร้อมด้วยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 33 นำกำลังบุกเข้าไปจับกลุ่มแก๊งเงินกู้นอกระบบครับขณะกำลังขับรถกระบะเข้าไปเก็บเงินจากลูกหนี้ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งครับที่ตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ คือไปจับกลุ่มลักษณะแบบนี้เนี่ยพฤติการมันชัดเจนเลยอะอ้างอะไรไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าพฤติการชัดเจนมาก
ค่ะ
การจับกลุ่มในครั้งนี้ครับควบคุมตัวนายเดชณรงค์อยู่หมื่นวัยและนายวิทยาจันโทริพร้อมกับของกลางครับเป็นเงินสด 281,413 บาท แล้วก็ยังพบมีบัญชีรายชื่อลูกหนี้อีกเป็นกระดาษเนี่ย3แผ่น อยู่ในกระเป๋าสะพายของนายวิทยานะครับหลังจากที่มีประชาชนเนี่ยร้องเรียนบอกว่าเนี่ย แก๊งเนี้ยขบวนการเนี้ย เป็นกลุ่มเก็บดอกเบี้ยโหดในอัตรา20%ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าลูกหนี้คนไหนจ่ายช้านะอาจจะช่วงนี้สถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้นะฮะจ่ายช้าหมุนไม่ทันขอผัดผ่อนไปก่อนเนี่ย เจอข่มขู่ฮะโดนข่มขู่ครับบางรายเนี่ยตามไปกดดันถึงที่บ้านเลยนะฮะ
ค่ะ
ตามไปถึงหน้าบ้านเลยครับ ทีนี้พอการจับกุมในครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ยตัวนายวิทยาเขาก็รับสารภาพเขาบอกว่าเขาเนี่ยปล่อยเงินกู้คิดดอกเบี้ยในอัตรา20%ต่อเดือนจริงครับ แล้วปัจจุบันนี้มีลูกหนี้อยู่ทั้งหมดเนี่ย51 รายด้วยกัน เจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับแบบนี้ไม่ถูกต้องผิดกฎหมายแน่ๆล่ะ
ค่ะ
เบื้องต้นครับแจ้งข้อหาประกอบธุรการให้สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับในทางการค้าปกติโดยไม่ได้ขออนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็ให้บุคคลอื่นยืมเงินโดยคิดดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด2ข้อหาหนักนะครับพร้อมคุมตัวไปส่งที่สถานีตำรวจภูธรสันทรายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ผลกระทบทางเศรษฐกิจในวิกฤตนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับโควิด -19 ที่เราเผชิญกันอยู่ แน่แหละว่าผลกระทบไม่เกิดขึ้นกับทุกคนมากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันไปแต่ว่าณวันนี้เนี่ยมันเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะความเดือดร้อนก็มากขึ้นหลายคนก็อาจจะหมดหนทาง
ค่ะ
ก็ใช้บริการเงินกู้แบบนี้ครับ
ค่ะ
ตัดสินใจเลือกใช้บริการเงินกู้นอกระบบที่คิดดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด แล้วก็วิธีการแบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นการซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชนเพราะว่ามันสูงเกินไปและที่สำคัญนอกจากดอกเบี้ยสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดแล้วเนี่ยการติดตามทวงถามการข่มขู่การกดดันเนี่ย มันทำให้เดือดร้อน
ค่ะ
นะฮะทุกกายทุกใจไปด้วย ก็พบข้อมูลว่าแก๊งเงินกู้เนี่ยเขาจะใช้วิธีการประชาสัมพันธ์เนี่ยในหลากหลายช่องทางเลยครับในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้คนต้องการเงินไปหมุนเวียนกันมากเนี่ยก็มีหลากหลายช่องทางในการประชาสัมพันธ์ มีการแจกใบปลิวก็มีแล้วก็ยุคนี้เนี่ยสื่อสังคมออนไลน์นี่มีเยอะเลยนะครับแล้วก็ เปิดเผยกันแบบโจ๋งครึ่มเลยฮะไม่เกรงกลัวกฎหมายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เขาก็เดินหน้าจับกุมได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าจับยังไงก็จับไม่หมดฮะ
ค่ะ
เงินกู้นอกระบบอย่างนี้ฮะจับไม่หมดจริงๆครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องฝากไปถึงภาครัฐนะครับถ้าจะดูเรื่องของปัญหาการทำมาหากินของประชาชน และต้องไป กู้เงินนอกระบบเนี่ยถามว่าในระบบมีให้เขากู้ไหม
ค่ะ
ครับ
หลายคนบอกไม่ไปกู้พิโคไฟแนนซ์นาโนไฟแนนซ์ล่ะกู้ 50,000 100,000เนี่ยสามารถกู้ได้บอกพิโคกับนาโนเขาไม่ปล่อยกู้นะตอนนี้
อืมอืม
ค่ะ
อืม
เขารู้ว่าความเสี่ยงมันสูงแบบนี้แหละ
อืม
ครับ
ที่เอาเงินกู้ไปแล้วไปทำมาค้าขายแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
จ่ายเงินคืนไม่ได้
อืม
เขาก็ไม่ปล่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้มันอยู่ที่ช่องว่างว่าความมั่นใจในการทำธุรกิจแล้วจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่สามารถดำเนินการได้เหมือนปกติ
อืม ค่ะ
อีกอย่างเรื่องของหลักประกันเรื่องของการค้ำประกันการที่ชาวบ้านตาดำๆเนี่ยจะเข้าไปสู่การกู้เงินในระบบสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยเรื่องของหลักประกันค้ำประกันก็สำคัญบางคนไม่พร้อม
ภาครัฐต้องทำยังไง ครับ
ค่ะ
นะ